Honda CRV Gen 6 รถใหม่ออกจากทางศูนย์ก็เลี้ยวมาที่ร้านของเราเลยครับ Overhorn Sound Bangkapi เพื่อมาให้ร้านของเราได้ปรับปรุงเรื่องของคุณภาพเสียง โดยในวันนี้ครับผมได้พาพี่เจ้าของรถครับมาเลือกเซตระบบเครื่องเสียงในการอัปเกรด โดยวันนี้จะมีการติดตั้งเจ้าตัวระบบ DSP ทำหน้าที่ในการปรับจูน ปรับโทนเสียง ปรับมิติเสียงให้ CRV คันนี้ได้คุณภาพเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นไม่แพ้รุ่นท็อปเลยนะครับ และคันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูด้วยว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการอัปเกรดนั้นจะต้องมีอะไรบ้าง เริ่มต้นกันด้วยการติดตั้งตัวชุดลำโพงใหม่ และมีการติดตั้งเจ้าตัว Active Subwoofer เข้าไปด้วย เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยครับ คุณภาพเสียงอัดแน่นในรถ Honda CRV Gen 6 คันนี้ครับ คันนี้ครับเราติดตั้งชุดอัปเกรดของทางร้านนะครับ โดยทางเราครับได้มีการจัดเซตครับ เลือกใช้ครับระบบ DSP ที่มาในรูปแบบของ Active Subwoofer ครับของทาง Prism นะครับ มาพร้อมกับซับขนาด 8 นิ้ว โดยครับสามารถที่จะไปขับและไปควบคุมตัวชุดลำโพงเซตใหม่ที่เราติดตั้งของทาง JL Audio ครับ รุ่นที่ให้คุณภาพเสียงได้ครบถ้วนนะครับ ทั้งอัดแน่นไปด้วยเรื่องของพลังเสียงเบส จากทางแบรนด์ JL Audio ส่งตรงจากอเมริกาเลยนะครับ เซตนี้ครับประกอบไปด้วยลำโพงวูฟเฟอร์ครับขนาด 6.5 นิ้ว ลำโพง tweeter เพิ่มความใสขนาด 1 นิ้ว และมาพร้อมกับกล่อง Passive Crossover ครับ เซตนี้เราติดตั้งชุดลำโพงทั้งหมดนะครับ2ชุดด้วยกันสำหรับคู่หน้าและคู่หลังเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันเลยครับ ถ้าโจทย์ของคุณผู้ชมต้องการเสียงที่มีคุณภาพมีรายละเอียดเสียงที่ดี ไม่ใช่กำลังขับเยอะเสมอไป ผมขอแนะนำเลยครับ ชุดลำโพง JL Audio ต้องการกำลังขับเพียงแค่ 50 วัตต์ RMS ครับ ก็สามารถที่จะเค้นศักยภาพของลำโพงเขาออกมาได้เต็มที่แล้วนะครับลำโพงของเขาครับมีค่าความไวที่ดีนะครับอยู่ที่ 93 เดซิเบลครับ เน้นครับสามารถใช้งานร่วมกับวัตต์วิทยุเดิม หรือจะจับคู่กับเจ้าตัว Active Subwoofer ที่เราจะติดตั้งเข้าไปก็ได้นะครับลำโพงเซตนี้ครับเป็นการดีไซน์ครับมาจากทางอเมริกาครับของทาง JL Audio มาในโทนของสีเหลืองครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงวูฟเฟอร์นะครับและลำโพง tweeter ก็มีขนาดที่กำลังดีครับสามารถติดตั้งเข้าไปในช่องตำแหน่งต่างได้อย่างลงตัวเลยนะครับผู้โดยสารด้านหน้าของเราต้องการได้ยินรายละเอียดเสียงที่ครบ และมีเวทีเสียงที่ชัดเจนครับคันนี้เราก็เลือกใช้ครับชุดลำโพงที่มีการติดตั้งลักษณะเดียวกันกับประตูคู่หลังนะครับเป็นรุ่นเดียวกันซีรีส์เดียวกันเพื่อให้โทนเสียงนั้นไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองครับวันนี้ครับเราจึงเลือกใช้ครับลำโพงคู่หน้าเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ2ทางแบบเดียวกันลำโพงรุ่นนี้ครับมีการดีไซน์ลำโพงด้านหน้าเป็นสีเหลืองครับเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้เข้าไปอีกนะครับและลำโพง JL ยังเน้นในเรื่องของการให้พลังเสียงเบสที่มีความหนักแน่นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ตำแหน่งการติดตั้ง Active Subwoofer สำหรับรถ Honda CRV G6 คันนี้นะครับ เรามีการดีไซน์การติดตั้งไว้ที่บริเวณพื้นใต้เบาะครับสำหรับผู้โดยสารทางด้านซ้าย ซึ่งบริเวณนี้นะครับมีพื้นที่ที่มากเพียงพอครับสามารถติดตั้งตัว Subwoofer ได้พอดีเลยครับ และตัวนี้นะครับยังสามารถที่จะรองรับการปรับจูนเสียงครับผ่าน PC ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากที่มีการติดตั้งแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบเครื่องเสียงคันนี้กันเลยครับ